นะ
อือ
เขาอยู่หันกระตอมเนี่ยเขาอยู่มามา
สบายดีพี่
ไป
วีวีมาจับขาก่อน
น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน
เออสงสัยสิมาฝึก
นี่เนาะอย่ามันมาเกะหลัง
ข้าวแบบสิ
มันก็มาจับขาข่อยนะหันนะ
หลังจากย่าง ลงมาไม่ไหวคุณแม่
เอาไปนะแม่
พี่น้องสบายดีคุณนะพี่น้อง
ลอยแข้งลอยขา
นี่คือร้านอาหาร
สบายด
อยู่กลาง
ี
ร้านอาหารน้ำตก
หุบเขา
เมืองบัวลภา
ด่านเซียงลือ
ตาเสียงเลอ
ไปเลยเด้
เมืองบุรพาแขวงขมวน
ไปได้แม่มามาตอม
เมืองบัวลภา
กระสู้เข้า
เฮานะ
แขวงคำม่วน
มาอย่าง อ่าถามรอดนี่เขาจอนปิดจังโมงนี่นะ
ขับรถรอดแบบประมาณสี่โมง
เอ้าสิทานอยู่บ่นี่
เดี๋ยวเราไปถามคนใส่กันว่าเขาบ่มั่นใจว่ามันไกล
อืมแต่
จากโมงอาจารย์
สองโมงปลาย
สิไปรอดถ้ำบ่นี่
ทันอยู่
จะเป็นรอดทันน้ำร้อนอ่ะ
โดย
อาจจะทันอยู่
นางไปหาบะหมี่อีกเลย
อือฮึอย่าเอ็งอย่าเสือเลยเมื่อวานก็เบิดหลายเติบ
ไปรอดถ้ำแล้วเขาก็มานอนอยู่บุรพา
โดย
เมื่ออื่นเช้ามาเขากับ
ไปถามนางอ่านไป
ไปถามยังแม่
นางนกแอร์แล้วเมื่อบ่
ฝรั่ง
ผ่านพลัง
ทำนางแอนแล้วก็ทาฝรั่ง
แล้วก็เมื่อ
กับทันใจแล้วก็ไปนอนอยู่เพื่อนของอีหลัด
เขาท่าแขก
เออดูหึงดูหึงหอดเทื่อ
น่าจะได้อยู่อาจจะมีคนที่เขา
น่าสิท่านเนาะ
โดยถ้าบ่ทันมานอนนี่ก็ได้ มันมีเต็นท์นอนกางเต็นท์นอนอยู่นี่
อื้อหือ อ๋อ
โดยแต่ว่าอยู่นี่ยังบ่มีที่พักเทื่อ
กางเต็นท์นอนนี่ขึ้นเท่าไหร่นี่
ขึ้นสองแสนโดยนอนนอนได้สองคน
โดยโดย
อืม
อ๋อมีกางเต็นท์นอนเนาะ
อืมกลางได้นอนอยู่กลางอยู่ลานวันนี้เลยเจ้ามาลุม้
โอ นี่
แม่น
อีแม่จะบ่ย้านกิ่งตกบ่แม่
อันนี้เห็นไว้สะพอกลางเต็นท์บ่นี่นะ
แม่นแต่อนาคตก็สิเป็นตู้ให้คนนั่งเล่นโดย
เออ
อืม
บ่ต้องกางเต็นท์นะ
อันนี้นะเปิดมาหลายปีแล้วแมันบ่นี่
กลางคืนกับปูสาดนอน
หากก็เปิดบ่ฮอดปีหากก็ได้สี่เดือนหรือว่าก็เปิดต้นปีนี้แหละ
เออ
เดือนหนึ่ง
อ๋อ
เออเริ่มต้นปีใหม่
แม่น หากก็เปิดยังบ่ฮอดปีเทื่อ
อืม แต่ว่านักท่องเที่ยวก็มาหลายอยู่ติ
โดยก็มีอยู่ช่วงช่วงบุญน่ะมีช่วง
ช่วงเทศกาลเนาะ
โดยช่วงเทศกาลแต่ช่วงนี้ก็ยังบ่ค่อยเพราะว่าน้ำมันบ่ยังบ่หลายเด้
แม่นแม่น
แม่นนี่แหละประมาณอีกสองเดือนน้ำหลายแล้วคนก็จะมาหลายโดย
หน้าแล้งมันบ่ค่อย
ช่วง สิงสิงหากันยาพุ่นละแม่ผู้บ่าวมาแล้ว
เนี่ยเออมันก็เขาสิบ่มา
บ่ถ้าช่วงน้ำหลายมันเป็นตาเบิ่งอยู่
พอน้ำหลายนี่มันก็เต็มเลยอยู่ในนั้น
มันสิเย็น กับช่วงอ่าฤดูหนาวน่ะช่วงปีใหม่อะ
อืม และยามพ้นนั่นไหลเลยลูกสิบ่นั่น
โดยน้ำฝนมันจะไหล
อืม
น้ำเต็ม
อืม
น้ำสีแดงบ่หรือสีหยัง
น้ำค่ะถ้ามื้อใดฝนตกแห้งๆก็เป็นน้ำขุ่นถ้ามื้อใดฝนบ่ตกปานใดก็เป็นน้ำใส
โอ้เขามันน้ำพ้นตกแล้วน้ำขุดลงเนาะ
ข้าวผัดหมู
โดยฝนถ้าฝนตกแล้วน้ำขุ่นฝนตกแห้ง
อืม อืม
ถ้าหน้าฝนมันอันนั้นถ้าเป็นช่วงแบบยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วน้ำใสเลย
เออแม่ แม่มันเบิด
ช่วงประมาณเดือนแปดนี่น้ำจะใส
เออช่วงที่
โอ้มัน
น้ำพอดีงามเดือนแปด
อืมอืม เอามันดินมันกระแจะไปมันชาวเป็นขี้ฝุ่นขี้ต้มนั่นเลย
แม่น แม่นเอาไว้มาอีกยามฝนก็มาก็คักอีกแบบหนึ่ง
เออ โอ้
คันยามนั้นน่ะมันสิงามอยู่
มีโอกาสมาเราจะมายามฝน
อือ
แม่น
มายามฝนแต่อยู่เนี่ยมันบ่มีต้นทะ
แม่น แม่น
บ่มีทากแบบบ่มีทาก
ยามฝนสบายอยู่ยามขึ้นก็สบาย
บ่มีทาก เวลาฝนตกนะ
บ่แม่นแม่นอันนั้น
เป็นหาปีนบ่มีทาก
เออถ้าทำนั้นทำเข็นแขวนะ
อืมมันจับ
ว่าหน้ามันขาน้ำเพชรแขวกับแม่นตา
มันไม่มีเสื้อเปลี่ยนแล้วต่อจะไปซื้อที่ไหน
บ่
มันถากมันบ่แม่นบ่
บ่แม่น
โตทาก
ว่าไป ถ้ามันจับแข้งจับขา
หาเบิ่งยากมากเลย หาเบิ่งยากมากเออข้าปีนเปลี่ยนเข้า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 ไปเลย
ไม่ไหนไปไหนไปไหน
มาช่วงปลายฝนน่ะ เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบช่วง
เดี๋ยวมาไปละ
มันหนาว
เออช่วงหนาวแล้วมันสิเหมาะแบบเราย่างขึ้นไปมันก็สิบ่เมื่อย
ไปแล้ว
ตามคนล้างคืนที่เปิดที่หกเลยยันแต่ไปก็โตนะ
ข้าวผัดจานใหญ่มาแล้วท่านผู้ชม
โอ้ยเมื่อยเด้ เสียงลือ ลือคักลือแน่เกือบบ่มีเสียง
เออเสียงเล่า
ข้าวผัดทะเล
เดี๋ยวเขาเจ้าเสียงสางอยู่กำลังสาง
อืมคอขาด
ในจิตดำโอ้ย
ประดำ
มันจับแล้วมันบ่ได้ยอมออก
แม่งยัง
คอขาด
อืม
เพิ่งอันนี้ก็ได้อืม
มันตายเองมันอันนี้ครับประเทศกับเพิ่นได้
เออเขาบ่ได้เห็นนะเนาะบ่ได้ขามัน
เพิ่งอันนี้นะอืม
เขาบ่ได้ขามัน
ใส่อีเมใส่หูละสิบพันนี่ดอกก็พอเองแค่นี้นะเดี๋ยวออกไปหาสัญญาณก่อน
หิวข้าว
มาตักข่าวอีแม่
เรือ เรือยังนี่เรือต้มจืดครับ ตามรวมทะเล
นาตามันไม่ลองดิ
เอามาเพิงกลางคุณแม่
โดย
จานข้าวนะก็ตักกินไทยกินลาว
หายไปแล้ว
แม่
แม่บ่อยากกับแม่ก็บ่ต้องกิน แม่ไปกินกระดูก
เอาจอกอีแม่ไปแม่
ฟังแม่เด้ พี่น้องล่าสุดเนี่ยเคยไปพาแม่ไปเมืองหลับแล
อืม
กินเทนกิน
นี่มักละถ่ายไปสิบ่ทัน
เอาบ่วงมาแม่
เอาไม่ไหวหนึ่งกว่าแม่เอ้ย
โดย
จะเป็นซ่าได้แม่อ๋อเห็ดยังอยู่เด้
จะตามผู้บ่าวมาผู้บ่าวนี้สมัยแม่
แม่บ่แม่น
บ่คุ้มบ่
แม่
โดย
บ่แม่นคนบางบดสมอ
นั่นแหละแต่แม่เทนว่าแม่
เมืองบางบท
ลงไปหามันบ่เห็น
แม่เทนว่าว่าเขาบ่เห็นอีแม่เป็นอะไรคิดอยากแล้ว
ตามอีแม่ผมอยู่แม่
หนูชิมน้ำซุปดูสิ
ไปตามบ่เห็นจะไปใส่
โอ้ยเพิ่งตัวนี้ มันจับหัวไตอยู่อะแนมเบิ่งกันคือมันสิตอดเด้
เอ้ยเนี่ยมันตอด
ก้นมันแยกๆๆๆ
อืม กินกินกิน
กินกินกินเทนกิน
กินเด้อบักหลาข้าวไป
อร่อย
อาจารย์มาเนี่ยถั่วแจง
เอาสรุปว่าบ่ได้มีสัญญาณบ่
อืม
บ่มีสัญญาณนะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าวผัด
แมลงกลับไปนอนอยู่บัวลพา
เดี๋ยวจานให้แม่หน่อย
จานคุณคุณแม่เนี่ย
เอาไฟเขาเจ้าดึกมาเลย
กูก็แนมอยู่
คนแนมเขาคือบ่เห็นสายไฟ
เอาก็เลี้ยวหา
มันก็มีเครื่องปั่นไฟมาอีกแล้ว
แม่จักสายไปลงไปหอดผ้าไปเถอะคุณ
สายไปหาไปแม่แม่ขึ้นจะมาห่อลาบอันหมูมันมกสำหัวนี่
อยู่รถ
<laughs> คอยบูดไปแล้ว
วันบุดอก
บ่เหลือหาว่าแม่เอ้ย
หนาวบ่
ฮอดไม่ได้รถแม่งก็ฮอด
แม่งยังไต่คอแมงมุม
ไปสร้างเผิดมาไต่ขาเลย
แซ่บอยู่เนาะแม่หืมตำ
เขาเจ้าเห็ดงามมาเลยไม่นะ
อืม
เสานะ
บรินะ
มีแต่เสาใหญ่ๆอีแมวมีอันเสาไม้จิกอยู่ไหม
ก็ที่นี่ฮะ
ไม่น่าเศร้า
ลูกว่าบ่มี
ทำแบบโบราณ
ไม่ยังกินแกงนะของ
ไม่กันเรื่อง
คล้ายๆคือไม้จิก
ไม่กันเรื่องนะแม่อืม
อันนี้ยังเป็นพวกไม้แคน
บ่แม่นเอา
หึ
มันก็เรื่องมันเรื่องกับว่า
ไม้แคนไม้หยังอะเทนกินสิ
อ๋อ ไม่ย่อบ่
หืม
มันก็เรื่องมันเรื่องคือที่นี่นี่
กิน
ไม่ย่อได้ไหม
อืมยาแม่มันไม่ย่อ
กินนี่
กิน
แต่ก็ไม่แค้น
อะไรวะเนี่ย
ต้มจืด
ก้อนไหน
กระดูกเนี่ย
อ๋อ
ต้มจืด
นี่เหมือนว่าจะมีเต้าหู้
ไม่มีมีแต่ผัก
เต้าหู้หายากอยู่ภูเขา
เขาเก็บแต่เห็ดหูหนูนี่
อืม
จืดแต่จืด
มันบ่น้ำใส่ บ่แม่นไม่ได้พอต้องถึงนะชนะนะชนะนี่ว่าตาน้ำ
พี่น้องเอ้ยหลังจากกิน อาหารแล้วเนาะ
เออมันคือเรื่องก็คือเออตาน้ำ
แซ่บทุกอย่าง แต่ที่นี่บ่มีสัญญาณนะพี่น้องจ้าบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ
ตัวดินออกดินออก
ตาดเสียงลือ เมืองหัวละพา แขวงคำม่วน
มันน้อยอยู่แล้วเดี๋ยวน้ำมันก็คือแบบงามเรื่องมันนั่นครับ
ลาเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี.